สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมช่อง YouTube เสือพาไปนะฮะ ตอนนี้ก็มาแอบเลาะดูสวนผักของสวนะปลูกอยู่ที่นะท้ายทุ่งนานะครับผมนะ อ่ะนะมีอะไรที่เติบโตแข็งแรงนะมีแปลงไหนที่มีแววว่าจะได้กิน นะผลผลิตบ้างนะหรือว่ามีแปลงไหนคิดว่าจะ ไม่รอด <laughs> นะไปดูกับเสือพาไปเลยนะครับ อ้าว อันนี้ต้นอะไรนะ ฟักทองใช่ไหมหรือว่าแตงกวาครับ นะอันนี้ปลูกไว้สองแถวนะฮะดูไม่ออกนะแต่อันนี้แน่นอนฮะกวางตุ้งนะครับ น่าจะเป็นกวางตุ้งน้อยนะครับ โอ้สวยจริงๆนะครับ แน่นไปหรือเปล่าเนาะ จริงๆแล้วต้นขนาดนี้ก็กินได้แล้วนะผมว่า ถูกไหม นี่นะฮะ เนี่ยเอาไปจิ้มแจ่วได้แล้วกินกับส้มตำได้แล้วนะฮะ นู่นนะฮะว่าแล้วก็ขอแอบกินหน่อยนะ รู้สึกว่าจะเป็นแปลงของย่าชิใช่ไหมครับตรงนี้เนาะ นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเด็ดกิน หนึ่งกิ่ง ย่าชิขอชิมหน่อยนะ <laughs> ขอชิมหน่อย นะฮะ มั่นใจปลอดภัยจากสารเคมีนะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือไม่ได้ อ่าเขาเรียกอะไรเราไม่ได้ฉีดยานะคุณผู้ชมนะครับจะเห็นว่าใบก็จะมีรูๆนะฮะแมลงมากินนะครับผมนะ อืม เราเป็นคนชอบกินผักอยู่แล้ว อือหือ หวานกรอบนัว กดไลค์ให้เลยเยี่ยม อร่อย ส่วนตรงนู้นน่าจะเป็น แตงกวานะคุณผู้ชมนะดูออกเลยนะว่าเป็นแตงกวานะครับ น่าจะอีกไม่กี่วันก็เลื้อยขึ้นเถาแล้วนะ เขาเรียกอะไรก็ไม่รู้นะฮะเลื้อยขึ้นไปนะแล้วก็ ออกลูกนะอ้าวแล้วก็มีต้นหอมด้วยนะครับผม มีต้นหอมอยู่ตรงนี้นะฮะ อ่ะไปดู แปลงอื่นต่อนะครับ โอ้ my god คุณผู้ชม ข้าวโพด ฮะ เยอะขนาดนี้เลยเหรอ โอ้แต่ว่า รู้สึกจะแน่นไปนะ เฉพาะหลุมนี้หลุมเดียวนี่นะฮะประมาณสิบเมตรนะเนี่ย <laughs> แล้วก็ขึ้นทุกเม็ดด้วยนะเยอะไปเยอะไปนะจริงๆแล้วหลุมละสองถึงสามก็พอเนาะ นะครับอืมหรือไม่ก็ จะต้องขยายแล้วไหมฮะใครเคยปลูกข้าวโพดนะถ้าแน่นๆแบบนี้นะถอนทิ้งแล้วว่าขยายไปปลูกที่อื่นได้ครับเขาจะรอดไหมถ้าเราขยายออกไปนะฮะ ขอคำแนะนำนะบอกมาหน่อยนะครับพี่เสือก็ ไม่เคยปลูกข้าวโพดเลยนะฮะ อ้าว อันนี้อะไรอ่ะ ฟักทองสงสัยจะงอกขึ้นมาเองนะหนึ่งต้นนะครับผม อ๋อ นี่นะด้านข้างก็มีอีกนะฟักทองนะครับผมนะ ที่เป็นอ่า น้ำไหลนะทานน้ำไหลนะร่องด้านข้างนะอ้าวมีผักบุ้งด้วยนะ แล้วก็มีผักกาดนี่นะมีผักกาดอีก อ่านะไปดูตรงจุดอื่นดอนนะครับผม อ้าว แปลงนี้ ข้าวโพดกับ ผักกาดหอมนี่นะครับผักกาดหอมออกใบแล้วนะครับบางท่านเรียกว่าผักสลัดนะครับผมนี่นะฮะ โอ้มันก็โตเร็วเหมือนกันเนาะ อืมสวยๆนะเนี่ย ดูใกล้ๆเลยนะครับ ผักสลัดนะฮะ ออกมาแล้วสามสี่ใบนะครับแต่ละต้นนะครับ นี่ก็ โอ้ น่าจะเป็นกวางตุ้งต้นใหญ่นะฮะดูลักษณะต้นจะเป็นอวบๆ กวางตุ้งนะฮะคุณผู้ชม นี่ก็ผักชีลาวนะครับผม นะแล้วก็ ผักกาดหิน นะผักกาดน้อยบ้างผักกาดหินบ้างนะแล้วแต่จะเรียกนะโอ้โตมากแล้วนะครับ อันนี้ก็กินได้แล้วนะเนี่ยนะครับกินกับส้มตำกินกับน้ำพริกได้แล้ว นะขอแอบชิมนะรู้สึกจะเป็นแปลงของแม่ดานะขอแอบชิมหน่อยนะแม่ดานะ ไปแปลงไหนก็แอบกินผักแปลงนั้น นะตอนนี้มีแมลงนะกำลังกิน นะยอด นะผักกาดหินหรือผักกาดน้อยอยู่ด้วยนะครับแปลว่าปลอดภัยอีกแล้วนะกินได้นะครับผม แต่ต้องระวังขี้วัวนะ <laughs> เพราะเราใส่ขี้วัวนะครับ แต่ว่าฝนตกมา วันก่อนนะแล้วก็เมื่อวานเอ้ยเมื่อเช้านี้นะฮะก็น่าจะล้างขี้วัวนะออกไปแล้วนะครับ อืม มันจะซ่าๆนิดหนึ่งนะฮะจะคล้ายๆกับ วาซาบินะฮะเหมือนเหมือนเป็นวาซาบิแบบอ่อนๆนะคุณผู้ชม ซ่าๆนะแล้วก็มีต้นหอมแล้วก็กระเทียมนะครับผม เริ่มโตแล้วเช่นกันนะครับ นะมีกระเทียมต้นหนึ่งนะหัวหนึ่งที่เสือขำมากเลยนะ เขาปลูกไปทั้งนี่นะฮะ ปลูกลงไปทั้งหัวนะมีประมาณแปดกลีบนะฮะต้นนี้นะครับ นี่นะมุมกว้างนะฮะสวยงามนะอยู่หลังหมู่บ้านยูทูบเบอร์นะครับ ฟ้าครึ้มมืดๆเนาะ ไปดูแปลงนู่นนะฮะเห็นบอกว่าเป็นแปลง แอนแฟมิลี่ปลูกกับ ใครนะ ปุ๊หรือเปล่านะฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้จะเดินไปยังไงอ่ะดินมันเป็นดินขี้เลนเพราะน้ำท่วมนะฮะคุณผู้ชม มันต้องเดินระมัดระวังนะเดี๋ยวลื่น นะแปลงผักบุ้งนะฮะ โดนน้ำท่วมแล้วนะฮะรู้รู้สึกจะเป็นคะน้ากับผักกาดนะ เรียบร้อยแล้วนะฮะน้ำท่วมนะครับ แต่ตรงนี้ยังรอดอยู่นะถ้าฝนไม่ตกหนักมาอีกนะ นะรอดนะฮะ เออเออลื่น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  อืม นะแล้วก็มีมะเขือออกดอกแล้วนะฮะมะเขือน้อย นะฮะผัก อะไรนะผักขึ้นช่ายใช่ไหมครับผมนะผักขึ้นช่าย นะสาระแหน่นะฮะอันนั้นก็จะเป็นถั่วกับแตงกวานะครับ เตรียมขึ้นเถาแล้วนะโอ้ทำไมสาระแหน่สวยจังอ่ะ อืมคิดถึงลาบหมูเลย นะฮะ อันนี้ก็กินได้อีกนะคุณผู้ชมนะฮะ กิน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 นะแอบกินก่อนนะแอนแฟมิลี่ อ่ะขออนุญาตแอนแฟมิลี่นะ ขอแอบกินสะระแหน่นะฮะสักใบหนึ่ง หอมมากเลยนะครับ อันเนี้ยเขานำไปใช้ใน เกี่ยวกับ ยาแล้วก็เวชสำอางได้นะคุณผู้ชมนะครับ มันจะมีฤทธิ์เย็นนะฮะลดสิวนะครับ พวก ใครที่เป็นสิวเนี่ยนะฮะก็จะมีพวก ครีมหรือว่า โฟมล้างหน้านะครีมแต้มสิวหรืออะไรก็แล้วแต่นะที่ผสมสะระแหน่ด้วยนะ อืม ซ่า แซ่บ อ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคุณผู้ชมขอบคุณทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะฝากชมคลิปย้อนหลังแล้วก็ติดด่านให้กำลังใจนะครับสวัสดีครับ